จบทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่ง ภูมิใจ อานิจจาข้าไม่ทัน คุณพี่ลองให้หน่อย โอ้ยสูงไปค่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้
คุณแม่
ย
พา อะไรนะ
อะไรนะ อ๋อ
อืมได้ยินเสียงกรอบกรอบไหม เออพี่เอ
ยังยังพี่เอ็นนี่ก่อน
อุ้ยลูกชิ้น
ยังเข้าใจเย็น
ปิดฝาหน่อยไหมอ้น
พ่อขออีกนิดนึงได้เปล่า
พ่อเบรกค่ะเบรก
โอ้แล้วขายโกวาล่ากับปลาหมึก
พอดีเลย
ถ้ากินปลาหมึกแล้วยังไงนะ
ก็เด็กนี่ไง
โกวาล่าเลย
ไม่งั้นนะพรุ่งนี้ปลาหมึกหวานเลย
คือเวลาพอ
นะพ่อยังไงนะกินปลาหมึกแล้วยังไงนะ
กินปลาหมึกแล้วก็ต้องกินอันนี้
โกวาล่า
เพราะมัน รักษากลิ่น ใช่ไหม
บางทีคุณผู้หญิงอะเวลาเดินเดินแรงๆมันจะมีกลิ่นอ้าๆกลิ่นเหมือนแบบเปิดปี๊บขาไก่อะ
นี่แหละเปิดนี่แหละกระตอยเนี่ย
อันนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
อืมอันนี้หาย
ใหม่ใหม่พ่อค่ะ
เออจริงนี่ก็ไม่ได้ใส่มันเหมือนกัน ตัวนี้ช่วยได้นะคะปรับสมดุลร่างกายของผู้หญิงนะคะข้างในเวลามีกลิ่นตกของตกขาวตกตกเออจะพูดยังไงอ่ะวัวว่าบะคุณ
ฝาไปไหน ไหนอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยกลิ่นอย่างเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้เลยโกวาล่าตอนนี้มีโปรใช่ไหมคะโกวาล่า
ใช่ค่ะ ตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบบาทจ้ะเป็นโปรเปิดใจ
ยัง
โปรนี้นะเมียฉ่ำผู้ชายซื้อให้ผู้หญิงได้
ใช่
ฉ่ำไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องรู้สารสกัดฉ่ำ
อะไรแห้งก็จะฉ่ำ
ฮะ
อยากลองไหมล่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะพี่เอ็นพี่เอ็นดิวขาย
หวาน
สวีทเหรอ
ลองแล้วจริงๆไม่ให้ให้ให้แฟนกินดิ
ลองกินหรือว่าลอง เฮ้ย อาจารย์แพรมองแล้วก็ยุ่มยิ้ม
<laughs>
เพราะหนูไม่ได้กิน
หวานครับ
หวานละมุนละไม
ก็ดูแลดูแลสำหรับเอ่อสุภาพสตรี
จุดซ่อนเร้น
เหีย
อ่า
เออ
แม้ว่าหน้าเราจะเหมือนโจร
พอเออบางทีอายุเยอะๆเออมันก็นั่นแหละ
นี่ นี่กี่แบรนด์แล้ว
ใช่ค่ะเมโนพอสด้วย วุ่นวือวีนยาม
นิ่งๆตอนนี้ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเนี่ย
แนะนำเลย จริง
เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไม่เวลข้ามค่ะขอโทษนะคะ
เออช่วยปิดฝาด้วยนะอ้น
จ้ะ
ๆกลิ่นมันร้ายกาจ
พ่อหนูว่าไม่ได้ปิดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วเนี่ย
เออ
อีกเจ็ด
สบายมาก
ลูกชิ้นหน่อยค่ะลูกชิ้นหน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็นเนาะ
ลูกชิ้นหน่อยค่ะ
สักครู่จ้ะสัก
เอาไปไว้ที่ครัว จ๋า
กินปลาหมึก
ขอบคุณค่ะอร่อย
บอกไปแล้ว